แครนเบอรี่ผลไม้เม็ดสีแดงรสเปรี้ยว ผลไม้ต้านโรคที่มีประโยชน์ต่อผู้หญิงอย่างเราๆค่ะ เรียกว่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย เปรี้ยวอมหวานนะคะ ยังเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ เจ็ดประโยชน์ดีๆของแครนเบอรี่มีอะไรบ้างมาฟังกันนะคะ หนึ่ง ต้านโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ เพราะผู้หญิงเนี่ยมักจะป่วยเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้มากกว่าผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ชอบกั้นปัสสาวะบ่อยๆค่ะ ดื่มน้ำน้อย เวลาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บ แสบขัดเวลาปัสสาวะค่ะ การศึกษาในกลุ่มผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ และก็กับผลการรักษาติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ พบว่าแครนเบอรี่สามารถลดอัตราการติดเชื้อได้สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยป้องกันการยึดเกาะของแบคทีเรียกับเนื้อเยื่อในร่างกาย ดังนั้นนะคะ แครนเบอรี่จึงถูกนำไปใช้เพื่อรักษาอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ และก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ มีผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ระบุว่าการดื่มน้ำแครนเบอรี่วันละ สามสิบ มิลลิลิตร จะช่วยลดจำนวนของแบคทีเรียในปัสสาวะลงค่ะ และช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะปัสสาวะได้ดีนะคะ เพราะว่าผลไม้กลุ่มนี้ค่ะ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยรักษาโรคปัสสาวะอักเสบ โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ ติดเชื้อในท่อปัสสาวะ ขจัดกลิ่นปัสสาวะได้ดีค่ะ สอง ป้องกันนิ่วในไต นอกจากรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้แล้วนะคะ ด้วยความเป็นกรดอ่อนๆของแครนเบอรี่เนี่ยแหละค่ะ จึงสามารถช่วยยับยั้ง ป้องกันและรักษาการเกิดนิ่วในไตได้นะคะ โดยการดื่มน้ำแครนเบอรี่ ห้าร้อย มิลลิลิตร และดื่มน้ำตามอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สามารถช่วยป้องกันการตกตะกอนของแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของนิ่วในไตได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับการดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ สาม ป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ ผลไม้ต้านโรคนะคะ แครนเบอรี่ ช่วยป้องกันมะเร็งที่เกิดในผู้หญิง และก็ต้านการก่อกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายด้วยค่ะ มีรายงานทางการแพทย์มากมายนะคะ เกี่ยวกับการบริโภคแครนเบอรี่ว่าสามารถช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งรังไข่ และมะเร็งอื่นได้อีกมากมายเลยค่ะ โดยนะคะ สารประกอบฟลาโวนอยด์ในแครนเบอรี่นี่แหละค่ะ จะเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เกิดการตายของเซลล์มะเร็งค่ะ และก็มีผลในการที่จะทำลายเซลล์มะเร็งรังไข่ได้ เมื่อใช้ร่วมกับยารักษามะเร็งรังไข่ค่ะ สี่ ยับยั้งเชื้ออีโคไล ท้องร่วงเนี่ยนะคะ ตัวแครนเบอรี่เนี่ยค่ะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอีโคไลได้นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงค่ะ โดยมีรายงานว่าผู้หญิงที่ได้รับสารสกัดจากแครนเบอรี่อย่างต่อเนื่อง จะช่วยยับยั้งการยึดเกาะของเชื้ออีโคไลได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ได้รับสารสกัดจากแครนเบอรี่นะคะ ห้า ค่ะ ช่วยลดไขมันในเลือดของผู้หญิงสูงวัยได้ค่ะ เพราะว่าแครนเบอรี่เนี่ยประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ช่วยลดไขมันไม่ดีนะคะ แอล ดี แอล ในเลือดที่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ สามารถเหนี่ยวนำให้ตัวรับไขมันไม่ดีอย่าง แอล ดี แอล นี่นะคะ ที่ตับทำงานมากขึ้น ส่งผลให้ตับช่วยขับไขมันไม่ดีออกจากระบบไหลเวียนเลือด แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ หก ช่วยชะลอความแก่ให้ผู้หญิงค่ะ เพราะว่าแครนเบอรี่นะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินซีสูง และยังประกอบด้วยสารพฤกษเคมีที่ออกฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น เกลี้ยงเกลา ผิวมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมสร้าง และฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวได้อีกด้วยค่ะ ป้องกันเหงือกอักเสบ เนื่องจากแครนเบอรี่นะคะ มีสารสำคัญที่ช่วยรักษาการอักเสบของเซลล์ และเยื่อบุต่างๆในร่างกาย มีการศึกษาพบว่าผลไม้ต้านโรคแครนเบอรี่นี่นะคะ สามารถรักษาแล้วก็ป้องกันโรคในช่องปากต่างๆได้ค่ะ เช่น โรคเหงือกอักเสบ โรคปริทนเป็นต้นค่ะ เรียกได้ว่าแครนเบอรี่นะคะ เป็นแหล่งวิตามินและก็เกลือแร่ที่หลากชนิดค่ะ มีทั้งวิตามินซี วิตามินอี วิตามิน เค หนึ่ง แมงกานีส และทองแดง ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ และยังอุดมไปด้วยสารชีวภาพหลายชนิดที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ การรับประทานแครนเบอรี่ให้ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ก็คือการทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำแครนเบอรี่มากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียง เป็นอาการปวดท้องหรือท้องเสียได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดื่มน้ำแครนเบอรี่ปริมาณมากกว่าวันละ หนึ่ง ลิตร ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจเพิ่มความเสี่ยงเกิดนิ่วในไตได้อีกด้วยค่ะ บุคคลในกลุ่มต่อไปนี้นะคะ ควรระมัดระวังในการรับประทานแครนเบอรี่เป็นพิเศษค่ะ คือหญิงตั้งครรภ์หรืออยู่ในช่วงให้นมบุตรนะคะ ไม่ควรทานแครนเบอรี่ค่ะ เนื่องจากว่ามีข้อมูลด้านความปลอดภัยไม่เพียงพอ จึงควรหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในขณะตั้งครรภ์หรือในช่วงให้นมบุตรค่ะ เด็กการรับประทานดื่มน้ำแครนเบอรี่ในปริมาณที่เหมาะสมจะค่อนข้างปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ และผู้ที่แพ้ยาแอสไพรินค่ะ ห้ามดื่มน้ำแครนเบอรี่ในปริมาณมาก เพราะว่าแครนเบอรี่เนี่ยประกอบด้วยกรดไซลิไซลิกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของยาแอสไพริน ทำให้ผู้ที่แพ้ยาแอสไพรินเสี่ยงเกิดอาการแพ้ต่างๆจากการกินแครนเบอรี่ได้เช่นกันค่ะ ผู้ที่กำลังใช้ยาวาฟารินนะคะ ก็ต้องปรับปริมาณยาที่ใช้อยู่และไปตรวจเลือดเป็นประจำค่ะ เพราะว่าแครนเบอรี่เนี่ยอาจจะขยายระยะเวลาที่ยาฟารินอยู่ในร่างกาย และทำให้เกิดแผลฟกช้ำหรือมีเลือดออกได้ง่าย ผู้ป่วยเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ หรือผู้ที่มีกรดในกระเพาะต่ำนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงแครนเบอรี่ค่ะ เพราะว่าแครนเบอรี่เนี่ยอาจจะกระตุ้นให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง เพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าร่างกายนะคะ มีวิตามิน บี สิบสอง มากเกินไป ก็อาจส่งผลข้างเคียงได้เช่นกันค่ะ คือจะมีผื่นคัน คลื่นไส้ ท้องเสีย ความดันโลหิตต่ำเป็นต้นค่ะ ส่วนผู้ป่วยที่เป็นนิ่วในไตนะคะ หรือผู้ที่เคยเป็นนิ่วในไตเนี่ยไม่ควรดื่มน้ำแครนเบอรี่ หรือบริโภคสารสกัดจากแครนเบอรี่ในปริมาณมากค่ะ เพราะว่าแครนเบอรี่นะคะมีสารออกซาเลต ซึ่งเมื่อสารนี้จับตัวกับแคลเซียม ก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดนิ่วในไตได้ค่ะ และผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ เนื่องจากแครนเบอรี่นี่แหละค่ะจะมีส่วนผสมของน้ำตาลมากเกินไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเลือกดื่มก็ควรจะเลือกดื่มแครนเบอรี่ที่มีน้ำตาลน้อยหรือว่ามีสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลค่ะ เรียกว่าอาหารนะคะมีประโยชน์แล้วก็มีโทษค่ะ การกินเนี่ยต้องกินให้พอดีนะคะ เพราะถ้าเกิดเรากินมากเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ